ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ All New ครับ YAMAHA aerox ครับตัว 2021 ครับวันนี้ติดตั้งครับหนึ่งรายการก็เป็นสัญญาณการขโมยตรงรุ่นครับ รีโมทรูปทรงโฉมใหม่ครับรีโมททรง HONDA นะครับก็สามารถหาซื้อปลอกซิลิโคนของ HONDA มาใส่กันได้เลยนะครับ ป้องกันการกระแทกนะครับ
No, so now I'm cut his hair,
ในชุดรีโมทให้ 2 อันครับ ใช้งานได้ทั้ง2 ตัวนะครับก็จะมารีวิวครับการใช้งานครับว่าใช้งานกันอย่างไรบ้างครับเดี๋ยวเราเริ่มครับเริ่มจากการล็อกครับกด
Send him to school with a bald head.
ปุ่มล็อกครับกด 1 ครั้งครับข้างบนตรงนี้ครับ อันนี้คือล็อกแบบโหมดมีเสียงนะครับโหมดมีเสียงคือถ้าคนมาโดนรถเราเลื่อนรถเรานะครับจะมีเสียงร้องเตือนก่อนนะครับ จะเป็นเสียงเตือนพร้อมแสงไฟเลี้ยวครับเตือนก่อนสั้นๆถ้าหยุดไม่หยุดโดนอีกทีนี้ติดต่อกันทีนี้ร้อง ยาวนะครับ
Don't embarrass me. I told him, don't embarrass me. No.
ถ้าโดนติดต่อกันทีนี้เราร้องยาวเลยนะครับ แต่เราสามารถกดซ้ำได้ครับที่เดิมครับ1ทีครับเพื่อให้เสียงเงียบได้ครับรถยังคงสถานะล็อกอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าเราไม่อยู่ที่รถเลยเดี๋ยวเสียงยังเงียบเองครับประมาณ30วินาทีนะครับผม โอเคต่อไปครับล็อกแบบโหมดเงียบครับกดที่เดิมครับช้าๆ2ทีครับ อันนี้คือล็อกแบบโหมดเงียบหรือว่าปิดเสียงนั่นเองครับ การขโมยทำงานเหมือนกันครับแต่ทำงานในโหมดเงียบนะครับ จะไม่มี เสียงร้องรบกวนครับจะมีแค่แสงสัญญาณไฟเลี้ยวกระพริบนะครับ
I will ever in my life, ever
อันนี้คือแสดงให้เห็นว่ามีการขโมยทำงานอยู่นะครับ
humiliate my own DNA
เหมาะกับการจอดใน
on a social media network.
สำนักงานโรงพยาบาลหรือว่าที่ ทำงานนะครับผมงดใช้เสียงอะไรประมาณนี้
I seen a lot of parents do that,
ครับ
and it actually made me cry. Humiliation can cause suicide
โอเคครับต่อไปครับจะเป็นการสาธิตครับการสตาร์ทด้วย
and depression.
รีโมทครับ
Come on, I'm 26 and I know better than that.
ก็ไม่ ต้องเสียบกุญแจรถครับก็สามารถสตาร์ทรถได้นะครับเดี๋ยวกุญแจออกให้ดูนะครับ
Come on, y'all. I do not respect that. Everybody have their own opinion.
กุญแจวางไว้นี่นะครับ
The people that might get mad with this video is the people that probably already embarrassed their child. You can't discipline your child in their room.
กดข้างล่างครับ
Take something away from them.
ปุ่มสายฟ้า ตรงนี้ครับ 2 ทีครับช้าๆ
If they act up,
ครับ
well, my sons, if they act up, I'm like, son, you can't play the game today.
อันนี้คือ เครื่องติดแล้วนะครับก็
They act up again, I'm say, son, you gonna read a book all day today.
คือสามารถขับขี่ได้เลย ครับตามปกตินะครับ
You can't watch TV. That's it.
กุญแจไม่ได้เสียบนะครับ กุญแจวางไว้นี่นะครับ โอเคครับดับเครื่องครับ กดตรงกลางครับดับเครื่องครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตครับการใช้กุญแจสตาร์ทที่รถตามปกตินะครับแต่เราสามารถสั่งดับ เครื่องที่รีโมทได้นะครับ
Get your ass up.
เราสั่งดับ เครื่องด้วยรีโมทตรงกลาง
I love you too.
ครับ
I won't cut your hair, son.
เครื่องดับนะครับ
Now go play.
โอเคนะครับ ต่อไปจะเป็นการสาธิตการถูกโจรกรรมนะครับการถูกโจรกรรมคือเมื่อเราล็อกไว้ครับล็อกการขโมยด้วยนะครับ อันนี้ล็อกแล้วนะครับถ้ามีการมาไขหรือว่าแทงทำลายเบ้าที่กุญแจเรานะครับ แรงสั่นสะเทือนจะส่งถึงแล้วรถจะร้องนะครับแต่ถ้ามีการไข on ครับถ้ามีการไข on ที่กุญแจเรารถจะร้องทันทีเลยนะครับ รถ จะร้องครับแล้วรถก็จะ
Like, we living in a society now where
ระบบไฟก็จะถูกตัด ไปนะครับจะไม่สามารถสตาร์ท
people want to record how they discipline their child.
รถเราได้นะครับ เดี๋ยวไข on นะครับ
Since when? What goes on in home
นี่ไข on แล้วนะครับ
should stay in home. And I cannot believe y'all. I'm 26 and all y'all 35 plus probably. The videos I done seen.
ระบบไฟถูกตัดแล้วนะครับ
And it's unbelievable. It's heartbreaking.
สตาร์ทไปไม่ได้นะ ครับ
But God bless y'all though. Y'all have a nice day.
ดับกุญแจก็ไม่หยุดร้องนะครับ
Now I'm gonna cut his hair,
จนกว่าจะมีการกดที่รีโมทเรา เท่านั้นครับ
send him to school with a bald head.
ถ้ายังไม่เห็นตัวรถครับให้เรากดซ้ำที่ตัวล็อกไว้ก่อนครับ ถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถเขาเราไม่รู้ใครอยู่ที่รถเรานะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่าที่รถเราไม่มีใครอยู่แล้วก็สามารถกดคลายล็อกได้นะครับ โอเคนะครับ ให้เรากดล็อกซ้ำไว้ก่อนครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ กรณีนี้นะถ้าเรายังไม่เห็นตัวรถนะครับ โอเค ต่อไปอีกกรณีหนึ่งครับ กรณีถ้าเราลืมล็อกกันขโมยครับกันขโมยจะไม่ทำงานครับกรณีนี้
Don't embarrass me. I told you, don't embarrass me.
ครับเมื่อรถถูกโจรกรรมหรือว่าถูกไขแทงทำลายเบ้าแล้วเปิดออนขึ้นมานะครับ
No.
ถูกขับขี่ไปโดยผู้อื่นครับ กรณีนี้เราสามารถกด ล็อกรถทันทีได้เลยครับ เมื่อเราเห็นว่าผู้อื่นขับขี่ไปนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มอื่นเลยครับ กดล็อกอย่างเดียวครับข้างบนนี้ครับ รถจะร้องสักพักรถก็จะดับไปนะครับ ดูครับกดล็อกครับ
I won't ever in my life, ever humiliate my own DNA on a social media network.
รถดับแล้วนะครับ สตาร์ท ไปต่อไม่ได้นะครับ
I seen a lot of parents do that,
ดับกุญแจก็ไม่หยุด
and it actually made me cry.
ร้องนะครับ
Humiliation can cause suicide and depression.
จนกว่าจะมีการกดคลายล็อกยกเลิกที่รีโมทเรา เท่านั้นครับรถถึงจะหยุดร้องครับ
Come on, I'm 26 and I know better than that. Come on, y'all.
ถึงจะกลับมาใช้งานระบบ ไฟได้เหมือนเดิมตามปกตินะครับ
I do not respect that. Everybody have their own opinion. The people that might get mad with this video is the people that probably already embarrassed their child.
โอเค
You can't discipline your child
เรียบร้อยครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม
in their room. Take something away from them.
เข้ามาได้เลยครับตาม
If they act up, well, my sons, if they act up,
รายละเอียดที่ลง ไว้นะครับ เป็น aerox ตัวเก่าตัวใหม่ครับ
I'm like, son, you can't play the game today.
ทำได้หมดทุกรุ่นครับ
They act up again, I'm gonna say, son, you're gonna read a book all day today.
โอเคครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
You can't watch TV. That's it.